มอดไม้หมอนช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย บริษัท อีสต์เวสต์ซีดจำกัด ผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์พืชตราสอนแดง
บริษัท ซาโก ประเทศไทย จำกัด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านพี่น้องเกษตรกรเพื่อนๆชาวสหกรณ์ที่รักทุกท่านนะครับพบกับผมนายสิริไพบูลย์นุสิริหารครับ
ครับผมภูนาชูชมเป็นผู้ดำเนินรายการในรายการมอดไม้หมอนวันนี้รายการมอดไม้หมอนเรายังนั่งอยู่ที่อำเภอหนองยะไซจังหวัดสุพรรณบุ
ครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะเป็นพื้นที่อู่ข้าวอู่น้ำเหมือนกันนะฮะ
รีนะ วันนี้เรานั่งอยู่กับสองท่านประธานนะก็คือประธานศูนย์ข้าวนะ
ถูกต้อง สองศูนย์ข้าวระดับจังหวัดกับศูนย์ข้าวชุมชนนะครับศูนย์ข้าว
ครับ ครับคุณสิงห์แนะนำหน่อยครับ
ระดับจังหวัดก็คือท่านทองเหมาะนะครับภูคังนะครับประธานศูนย์ข้าวชุมชนจังหวัดสุพรรณบุรีสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็คุณเบญจมาศทองพูนนะฮะประธานศูนย์ข้าวชุมชนตำบลไผ่ดำอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับก็วันนี้เรามาคุยกันเรื่องข้าวอีกแล้ว อยากทราบเหลือเกินท่าน ทองเหมาะฮะว่าในบทบาทของประธานศูนย์ข้าวชุมชนในจังหวัดสุพรรณเนี่ย ปัจจุบันตอนนี้เราทำบทบาทหน้าที่อะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องข้าว
ถ้าพูดถึงบทบาทหน้าที่นะครับนะเรา ก็มีประสานงานนะครับเรื่องเมล็ดพันธุ์นี่แหละครับเป็นที่สำคัญว่าที่ใดมีเมล็ดพันธุ์ที่ใดขาดเมล็ดพันธุ์
ฮะ ฮะ
เราก็พยายามที่จะประสานให้ว่าตรงโน้นตรงนี้นะมีเมล็ดพันธุ์นะ
ฮะ
แล้วที่นี่ขาดเมล็ดพันธุ์นะ
ครับ
ทำยังไงจะส่งกันราคาไหนอะไรยังไง
ฮะ
ติดต่อได้ที่เบอร์โน้นเบอร์นี้
ครับ
เราเป็นศูนย์กลางให้ได้ครับ
ก็คือเป็นตัวกระจายในเรื่องข้อมูลฐานข้อมูลความรู้ในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ข้าว
ครับ ข้อมูลครับ ครับ
ที่ดีด้วยนะ
ครับ
หรือว่ายังไงก็ได้อ๋อต้องที่ดีด้วยเพราะฉะนั้นในสิ่งเหล่านี้นะเมื่อเรามีการประสานงานแล้วเนี่ยระหว่างที่ของท่านกับศูนย์ข้าว
ต้องที่ดีต้องที่ดี ต้องที่ดีครับ
จังหวัดสุพรรณ
ครับ
ประสานกันได้เรื่องอะไรยังไงบ้างฮะ
กับศูนย์ข้าวสุพรรณใช่ไหมครับ
ฮะ
ก็
ศูนย์วิจัยข้าวจังหวัดสุพรรณบุรีอย่างเงี้ย
อ๋อศูนย์วิจัยข้าวในช่วงนี้นะครับเราก็เรื่องเมล็ดพันธุ์นี่แหละครับเราต้องการมากๆเลยที่ ต้องการเมล็ดพันธุ์ดีๆ
ครับ
ให้กับเกษตรกรว่าโทรไปถามเราก็ต้องโทรถามว่าหรือไม่งั้นเราก็ต้องขับรถไปเองไปถามที่ศูนย์เองว่า เรามีข้าวพันธุ์ดีบ้างไหมตอนนี้พันธุ์อะไรบ้างแล้วก็ตอนนี้โรคแมลง
ครับ อืม
อะไร มีโรคแมลงอะไรบ้าง
ฮะ
นะครับสิ่งเหล่านี้เราก็ต้องป้อนข้อมูลเข้าไปหรือว่าเสนอความต้องการเข้าไปหรือ ตอบปัญหาให้เขา ตอบปัญหาเรื่องโรคแมลงให้เขามาช่วยเหลืออะไรครับ
คือง่ายๆคุณพี่ทองเหมาะสมมุติผมชาวนาอยู่ในจังหวัดสุพรรณเนี่ยนะผมจะปลูกข้าวแต่ผมไม่มีเมล็ดพันธุ์นะผมเดินไปหาคุณพี่ทองเหมาะเลย
ครับผม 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 ครับผม
บอกว่าผมต้องการเมล็ดพันธุ์นะคุณพี่ก็สามารถที่จะแนะนำได้เลยนะจะเอาที่ศูนย์ข้าวเองหรือจะไปที่กรมวิชาการเกษตรหรือจะไปที่นู่นที่นี่แนะนำให้ได้หมดใช่ไหม
ครับ ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้อง
ปลูกไปมีปัญหานะโรคแมลงลง
ครับ ครับ
ไปหาพี่ได้อีกไหม
ได้ครับได้ครับ
แนะนำให้อีกได้
ครับได้ครับคือมาหาผมได้คือผมเนี่ยก็จะประสานที่กรมส่งเสริมว่าตอนนี้
นะ อืม อืม
พันธุ์ที่ต้านทานโรคเนี้ย
อืม
มีบ้างไหม
อืม
เราใช้พันธุ์อะไรแล้วมีอยู่ตรงไหนเราสามารถจะติดต่อที่ใครได้อะไรเงี้ย
อืม อืมก็คือทุกเรื่องนะเกี่ยวกับข้าว
ทุกเรื่องทุกเรื่อง
เอา
นะ
ครับผม
ง่ายๆคุณต้นยันเก็บเกี่ยว
แล้ว
ครับครับ
แล้วถ้าเกิดไม่มีตังค์ได้ไหม
ก็ถ้าไม่มีตังค์ไม่ได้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 
ไปหาพี่ เอาไม่ได้ใช่ไหม
<laughs> รีบรีบออกตัวเลย
แล้ว อีกอย่างหนึ่งเราก็มีสถานีวิทยุนะครับเราพูดเรื่องข้าวเรื่องน้ำอยู่แล้ว
ฮะ
อืม
ฮะ
นะครับเราก็กระจายข่าวเรื่องนี้อยู่แล้วเรา
อือฮึ
เรื่องข้าวเนี่ยเรื่องโรคแมลงต่างๆตอนนี้มีโรคอะไรระบาดมีแมลงอะไรระบาด
อืม
แล้วก็พันธุ์ข้าวอะไรที่จะเป็นพันธุ์ต้านทานและพันธุ์ไหนที่รับรองพันธุ์ไหนที่ไม่รับรองพันธุ์โน้นพันธุ์นี้ที่เขาพูดกันในตลาดเนี่ยคือพันธุ์อะไร
อืม
มาจากไหน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเราชี้แจงเราให้เราครับ
คือภารกิจทุกเรื่องที่เกี่ยวกับข้าวอยู่ที่เราทั้งหมด
ครับครับอยู่ที่เรา
เดิมทีถามนิดนึงเดิมทีเนี่ยตอนที่ยังไม่มีการประสานงานระหว่าง ของที่เป็นตั้งเป็นศูนย์ข้าวชุมชน
ครับผม
กับยังไม่มีการลงมาพื้นที่ของนักวิจัยของศูนย์พันธุ์ขยายศูนย์วิจัยพันธุ์ข้าว
ครับผมครับ ครับผม
เราใช้วิธีการอย่างไรบ้างฮะในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้
เมื่อก่อนก็ตัวใครตัวมัน
อย่างนั้นเชียว
ครับ คือไม่มีการรวมตัวไม่มีการช่วยอะไรใครได้เลยใครได้พันธุ์ดีมาก็จ้องที่จะซื้อกันเท่านั้นเอง
มันช่วยอะไรได้ไหม ฮะ
สมมติว่าพี่
ครับ
มีนาใกล้ๆผมเนี่ยอ้าวข้าวพี่สวยนี่นะ
อ่า อืม
ใช้พันธุ์อะไรเนี่ยเดี๋ยวจะใช้ด้วยนะเอาพันธุ์ด้วยเผื่อบ้าง
ฮะ
อ๋อก็คือ
อะไรอย่างเงี้ย
วานกันใกล้เคียงกัน
ครับว่า
ฮะ
คือขอร้องกันครับครับเก็บพันธุ์ไว้ให้ด้วย
ใช่ไหมฝากกัน ก็คือช่วยกันนะ
ครับประเภทนั้น
แล้วที่ของพี่ใบมาศที่ชัยนาทใช่ไหม
ที่อ่างทอง
ที่
ไอ
ค่ะ
อ่างทอง
อ่างทองนะเหมือนกันไหม
อ่างทอง ก็เหมือนกันค่ะ เพราะว่าหน้าที่ของเกษตรกรเมื่อก่อนเราอยู่กันแบบตัวใครตัวมัน
อืม
ตัว
ไม่พึ่งพากัน
ครับครับครับ
แต่พอมีศูนย์ข้าวเนี่ยมันเป็นแรงให้เราเกิดการรวมกลุ่มกัน
ครับ อ่า ครับครับ
พอมีการรวมกลุ่มกันเนี่ย เราจะมีอำนาจในการต่อรองกับหน่วยงานของรัฐ และรัฐก็จะลงมาช่วยเหลือเราได้ง่ายขึ้นด้วยเพราะว่าเรามีการรวมกลุ่มกัน
อ่าครับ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  ครับ
ก็คือมันส่งเสริมถึงความสามัคคีในกลุ่มของเราด้วย
ผมสงสัยการจัดตั้งศูนย์ข้าวเนี่ยใครเป็นผู้จัดตั้งอะกรมวิชาการเหรอ
ไม่ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นตัวชาวนาเองค่ะ
หรือว่า ชาวนารวมกัน
เพราะว่าถ้าเมื่อก่อนเราอยู่กันแบบตัวใครตัวมันเนี่ยปัญหามันเกิดเวลามันแก้ปัญหาขึ้นมามันแก้ยาก
อ๋อ อืม
ครับ
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารวมกลุ่มกันแล้วเนี่ยนักวิชาการเกษตรเนี่ยเวลา เรามีปัญหาปุ๊บเนี่ยเขาจะลงมาดูแลเราได้ง่าย
เพราะมันได้เรื่องของปริมาณใช่ไหมปริมาณชาวนา
มันได้เรื่องใช่ใช่เพราะเรามีการรวมกลุ่มกันเป็นจำนวนกลุ่ม
ก็คือเป็นจุดพิกัดที่ชัดเจน
มี
คือ
ใช่
ที่ทำการมีอะไรใช่ไหม
หมายความไปช่วยได้ชัดเจน
นั่นแหละใช่ใช่ก็คือกลุ่มก็ไม่ต้องอะไรมากค่ะสัก5
อืม
คน 10 คนขอให้มีแนวคิดที่เป็น
5 คน 10 คน
เหมือนกันประสบปัญหาเหมือนกันโรคแมลงระบาดเหมือนกันเงี้ยเวลาหน่วยงานของรัฐอะเรารู้อยู่ว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐมีปริมาณไม่มากแต่ถ้าเกษตรกรมีการรวมกลุ่มกันได้เนี่ยการช่วยเหลือมันจะเร็วขึ้น
อืม ก็คือถ้าตรงไหนที่มีปัญหาที่เราพูดคุยกันได้เนี่ยเราก็จะพูดคุยกันในกลุ่มใช่ไหมแต่ถ้าปัญหามันหนักหนาเนี่ยเราก็จะแจ้งไปทางนักวิชาการนะของกรมการข้าวก็จะส่งนักวิชาการเข้ามาช่วยเหลือนะ
และมันจะสะดวกและง่ายขึ้น ใช่ใช่ ใช่นั่นแหละค่ะ ใช่ค่ะใช่
แล้วมีภาคเอกชนเข้ามาสนับสนุนบ้างไหมหรือว่า กรมการข้าวนี่เฉพาะต้องทำกับราชการต้องทำกับชาวนาแค่นั้นเอง
เพราะถ้าเรามีการรวมกลุ่มปุ๊บเนี่ยหน่วยงานอื่นๆเขาจะมองเห็น
อืม โอ้โหจะเข้ามา
พลังของเราขึ้นมาแล้วก็พอเรามีการรวมกลุ่มกลุ่มเราแข็งแรงเนี่ยเดี๋ยวหน่วยงานทุกหน่วยงานจะเข้า
อืม ครับ
มาแล้วก็ความช่วยเหลือมันก็จะเร็วขึ้นพอ
อืม
มี ความช่วยเหลือเร็วขึ้นเพราะปัญหาที่มันเกิดอ่ะมันแก้ไขได้ไว
ครับ อืมอืม
ปัญหามันก็เลยไม่เป็นการอะไรที่ลุกลามพอไม่ลุกลามเนี่ยความเข้มแข็งมันจะเกิดอยู่ในตัวของเกษตรกรเอง
อืม
ท่านคุณเบญจมาศฮะอยากสอบถามนิดนึงว่าในส่วนเหล่านี้เนี่ยการขับเคลื่อนของศูนย์ข้าวชุมชนตำบลไผ่ดำของคุณพี่เบญจมาศเนี่ยตอนนี้ระบบที่การขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรมเนี่ยคือเป็นลักษณะอย่างไรบ้างฮะ
ตอนนี้ของเราก็คือเรา เริ่มเก็บเมล็ดพันธุ์เองได้แล้วค่ะก็คือตอนนี้คือเก็บเมล็ดพันธุ์เอาไว้ปลูกในฤดูกาลต่อไปแล้วก็เก็บข้าวเอาไว้ทานกันเอง
ฮะ ฮะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยเกษตรกรทำนาแต่จะไม่เก็บข้าวไว้กินเองคือจะขายหมด
อืม อืม
ฮะ
จะขายไปหมดเลยแล้วก็ไปซื้อข้าวกลับมากิน
ฮะ ณปัจจุบันที่อ่างทองแล้วก็สุพรรณเนี่ยกี่รอบอ่ะถามจริงทำนา
อืม
ณปัจจุบัน
ถ้าที่สุพรรณ
อืม
ถ้าที่หนองยะไซผมทำปีละสองรอบ
อือฮึ
ก็คือนาปีกับนาปลัง
อ่ะโอเค
คืออันนี้เรามีน้ำ
ที่หนองยาไซเนี่ย2
จำกัด
รอบละ
นะครับครับ
ค่ะ
แต่ว่าที่อ่างทอง
อ่างทองก็สองรอบเหมือน
สองรอบ
2 รอบ
กันค่ะแต่เป็นปังทั้งคู่ส่วนใหญ่จะไม่
เหมือนกันอืม
อ๋อ
ค่อยมีปีแล้วค่ะ
ฮะฮะ
อืมทำไมอะทำไมถึงไม่มีปีผม
เพราะว่าก็คือมันยังไงนะด้วยสภาพน้ำสภาพอากาศมันเปลี่ยนแปลงไป
อ๋อสภาพ ฝนฟ้าเปลี่ยนหมด
ฝนฟ้าเปลี่ยนหมดค่ะ
อืม
เราก็เลยว่าทำ
ไปใช้ระบบชลประทานดีกว่ามันแน่นอนว่า
ชลประทานกันดีกว่าใช่ใช่แล้วก็พอ
อืม
รวมกลุ่มกันทำเนี่ยพื้นที่มันเยอะ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นการระบาดของพวกหนูมากินอะไรเงี้ย มันก็จะน้อยแต่ถ้าทำปี
ทำใครทำมัน
อืม
ทำใครทำมันเนี่ยใช
สลับไปสลับมาเดี๋ยวห่นูมากินหมดนกมากินหมดเพราะฉะนั้นคนไม่ได้กินเลย
นั่นแหละ หนูไม่ใช่นั่นแหละ คนจะไม่ได้กิน
เจ๊งกระบ้องอีก
นั่นแหละค่ะ
เดือดร้อนรัฐอีก
ใช่ใช่ใช่
ฮะเพราะฉะนั้นในสิ่งเหล่านี้นะฮะในเรื่องของการทำนาเนี่ยที่มีคุณภาพณวันนี้เนี่ยรู้จักการเก็บสายข้าวพันธุ์ที่เก็บไว้ปลูกเองแล้วเก็บไว้กินแล้ว อะไรที่ได้จากนี้อีก
ที่ได้จากนี้ก็คือทางวิชาการเกษตรเนี่ยจะเข้ามาเสริมเราให้รู้จักการใช้สารชีวภาพ
อืม
ฮะ
มากขึ้นคือสอนให้เรารู้จักพึ่งตัวเองกันมากขึ้น
ลดการใช้สารเคมีว่างั้นเถอะ
ใช่ลดการใช้สารเคมีลงมาและสิ่งที่เราได้คือสุขภาพของเกษตรกร
ฮะ
อืม
เองเลยที่ได้เห็นชัดเจน
ฮะ
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือสิ่งเหล่านี้ทำให้เห็นว่าสุขภาพเนี่ย พูดง่ายๆว่าแม้แต่เป็นเกษตรกรผู้ทำนาเองก็ยังห่วงในเรื่องของสุขภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้บริโภคเองเนี่ยก็ต้องมีความสนจิตสนใจในเรื่องของเป็นความห่วงใยในเรื่องของคุณภาพของผู้บริโภคเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่การจะผลิตข้าวพันธุ์ดีหรือการผลิตข้าวที่ดีต้องมาจากสายพันธุ์ถูกต้องไหมฮะ
อืม
ครับถูกต้อง
ใช่ค่ะ
อืมโอเค
ฮะ
เดี๋ยวมาคุยกันต่อในช่วงที่2นะเดี๋ยวผมจะมาถามต่อแล้วกันว่าผลงานเด่นๆนะยกตัวอย่างให้ผมฟังสักทั้ง2ศูนย์นะมีอะไรบ้าง
ครับ นะฮะนั่นล่ะ
ครับครับ
นะเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่นะ
อยากฟังแล้วใช่ ครับ
มอดไม้หมอนช่วงที่ 2 สนับสนุนโดยคูโบต้าพลังขับเคลื่อนเกษตรกรรมไทย
วีโก้เทค ทนทาน คุ้มค่า กล้ารับประกัน
ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการในรายการมอดไม้หมอนซึ่งคุณต้นเนี่ยอยากรู้เหลือเกิน
ครับ อืม ครับ ผมถาม
ว่า ศูนย์เด่นๆมีอะไรมั่ง
คุณอาทองเหมาะแล้วกันว่าศูนย์ของคุณอาเนี่ยนะ
ครับผม ครับ
ภูมิใจที่สุดอะ ที่ว่าพอมีศูนย์ข้าวแล้วสิ่งที่เราทำให้กับ ชาวนาเนี่ยคืออะไรครับ
คือภูมิใจที่สุดเนี่ยนะครับคือเราได้ดึงชาวนานะครับมาร่วมคิดร่วมทำกัน
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำ
ครับ
เรื่องข้าว
อืม
นะครับเรารวมกันทั้งหมดเลย
อืม
ในฐานะที่ผมเป็นประธานศูนย์ข้าว
ครับ
ชุมชนด้วยแล้วก็เป็น
อืม
ประธาน ประธานคลองผู้ใช้น้ำด้วย
ผู้ใช้น้ำ
ครับนะทุกเรื่องเรา รวมกันเป็นกลุ่ม
อืม
เราสามารถที่จะพูดและต่อรองพูด กับทางราชการก็ได้ต่อรองกับทางโน้นทางนี้ก็ได้หลายเรื่อง
ฮะ
ก็คือเหมือนกับว่าพอเรารวมกลุ่มกันแล้วนะ
ครับ
แน่นอนที่สุดแล้วเสียงดังนะแล้วลดการขัดแย้งกันของพี่น้องชาวนาใช่ไหมเพราะว่าการมาพูดคุยกันเนี่ย
เสียงดังขึ้น ครับ โอ้นี่อัน นี้เป็น
จากที่ไม่เคยเข้าใจกันจะแย่งน้ำกันนะการแย่งพันธุ์ข้าวกันกับมีปัญหาเอ๊ะใช้ยาใช้อะไร
ครับครับ ครับครับ ครับ ครับ ครับ
พอมารวมกันพูดคุยกันเนี่ยความสามัคคีความเข้าอกเข้าใจกันเนี่ยถือว่าสำคัญที่สุด
ครับครับ ครับ นี่แหละครับ นี่แหละครับสำคัญที่สุดเลยแล้วตอนนี้นะครับนะบอกว่าเกษตรกรเนี่ยนะครับนะส่วนมากก็จะหันหน้าเข้าปรึกษากัน
ใช่ไหม ครับ
อือฮึ
อืม
เมื่อก่อนแค่เรื่องน้ำ
ครับ
ไอ้เรื่องพันธุ์ข้าวนี่ก็พอก็ไม่ค่อยทะเลาะกันเท่าไหร่แต่เรื่องน้ำเนี่ย
อ่า ครับ แย่ง
เมื่อก่อน
เมื่อก่อน
น้ำกัน
ได้ข่าวนะคุณต้นลากปืนลากมีดลากอะไรบ้างโอ้โหแปลงนาข้างเคียง
เออ
ใครเป็นนักเลง
อ่า
ได้น้ำมาก
พาพวกมาก่อน
นะฮะ
อืม
มีปืนมีรถ
อืม
มาเป็นคันรถก็เปิดน้ำไปแ
นะ ฮะ
อืม
ต่พอให้หลังมาทางนี้ก็ปิด
เมื่อก่อนถ้างั้นแสดงว่าคุณอาทองเหมาะเอาอะไรอ่ะเอาพรรคพวกหรือเอาปืนหรือเอา
อืม
อัน
อะไรมา
นี้เอานักเลง
เอานักเลงเลยเหรอเสียงดังฟังชัด
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
ครับผม
แต่เดี๋ยวนี้ล่ะ
ไม่แล้วเดี๋ยวนี้ใช้วาจา
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วคือ
ใช้วาจากันแล้วคุยพูดคุยกันนะ
ครับ คือผมในฐานะที่เป็นประธานศูนย์ประธาน กลุ่มผู้ใช้น้ำ
ผู้ใช้น้ำ
ฮะ
อ่าผู้ใช้น้ำ
นะครับแล้วก็เป็นคณะกรรมการ GMC ด้วยผมได้รับรางวัลชนะเลิศบริหารน้ำดีเด่น
ครับ อืม
ได้
ของชลประทาน
ของกรมชลประทานได้รับโล่พระราชทานที่งานจรดพระนางคันแรกนาขวัญเมื่อปี 51
โอ้เยี่ยม
โอ้โหเยี่ยมอย่างนี้
อืม
ครับ
ถือว่าเป็นการ
นั่นคือ
แล้วก็
จัดสรรปันน้ำปันส่วนที่เป็นเรื่องดี
ครับแล้วก็ได้รางวัลอื่นๆอีกมากมายแล้วก็ไปได้ที่2ของโลกคือของ UN
โอ้สุดยอดเลย
ครับแพ้อยู่เกาหลีที่เดียวที่
อืม
บันคีมูนที่เดียว
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
เรื่องบริหารจัดการน้ำนี่แหละครับ
โอ้โห
ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวปีหน้าชนะแน่เดี๋ยว
ครับครับ ครับ
นี่คุณต้น
ผมเชียร์
ครับครับ
เห็นไหมคุณต้นอยากรู้ว่าเป็นเช่นไรกลุ่มประสบความสำเร็จเช่นไรนี่เห็นไหม
นะ ครับ
ครับครับ
ชนะเป็นโอ้โหเกือบที่หนึ่งของโลกอะ
คือแค่ท่านบอกผมว่าอันดับ2ของโลกเนี่ย
ครับ
คือไม่ต้องถามต่อแล้วนะแสดงว่า
ใช่ แต่ว่าอยาก
ในย่านนี้สุดยอด
แต่เราอยากรับรู้กับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านได้รับรู้ว่าอะไรที่ทำให้ประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ ครับครับครับ ครับครับ
แล้วกลับไปทำซะ
นี่คือความภูมิใจ
ครับครับครับ
ฮะ
แล้วของทางพี่เบญจมาศเนี่ย
ค่ะก็เราได้เห็นเกษตรกร มีความรักความสามัคคีกันค่ะคือ
นั่นคือสุดยอดเลยเนี่ย
ใช่ใช่คือการรวมกลุ่มกันเนี่ยพอมีการรวมกลุ่มกันเมื่อไหร่เนี่ยเราก็เกิดความรักความสามัคคีกันแล้วก็
ครับ
สิ่งที่เราได้ออกมาอีกอย่างหนึ่งคือสุขภาพของตัวเราเองเลยคือทุกคนมาพอมีการรวมกลุ่มเนี่ยทุกคนจะมาแจงถึงปัญหาของแต่ละคน
ครับ ครับ
ว่าทำเคมีมากไป
อืม
มันไม่ดียังไงยังไงเราก็เก็บข้อมูลตอนนั้นมา
อืม
แล้วทำชีวภาพมันดียังไง
อืม
เราก็เอาสิ่งที่ดีกับไม่ดีเนี่ยมาหักล้างกันพอแล้ว
อืม
อืม
สุดท้ายเราก็มาได้ข้อยุติที่ว่ามันต้องกึ่งเคมีและก็กึ่งชีวภาพ
ก็คือ
อืม
เพราะ
ผสมผสาน
ต้องประยุกต์ว่างั้นเถอะไม่ใช่เชิงเดี่ยว
ต้องผสมผสานใช่
อืม
ถ้าเชิงเดี่ยวเมื่อไหร่ตายเมื่อนั้น
ไม่ใช่เชิงเดียว
ครับครับ
ใช่นะคะค่ะ
เจ๊งกระบ้อง
ครับ
นั่นแหละแล้วสิ่งที่ได้เลยสูงสุดเลยก็คือสุขภาพของแต่ละคนเลย
ครับครับครับ
อืม
เพราะว่า สุขภาพดีมันไม่มีขายอยู่แล้ว
ครับ
ฮะ
คุณอยากได้คุณต้องทำเอา
คุณต้น
น
อืม
ท่านผู้ชมครับผมสังเกตเนี่ยคุณเบญจมาศเนี่ยพูดคุยในเรื่องห่วงใยในเรื่องสุขภาพเชื่อมากเลย
ั่นคือสุขภาพของเรา
อืม
ใช่ค่ะ
ถามว่าตัวเองประสบกับตัวเองด้วยหรือเปล่าเนี่ยที่พูดคุยเรื่องนี้อย่างชัดเจนว่าเรื่องสำคัญเรื่องสุขภาพอะไรก็สุขภาพขึ้นมาในการรวมกลุ่มกันครั้งนี้นะ
ใช่ค่ะเพราะว่าประสบกับตัวเองด้วยเพราะว่าตัวเองตอนเล็กๆเนี่ยเด็กๆเนี่ยเป็นเหมือนคนเป็นเลือดจาง
อืม
อือฮึ
พอได้กลิ่น สารเคมีไม่ได้เลยเราจะ
สารเคมี
อืม
อาเจียนจะอะไรทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราก็เลยมาหันเปลี่ยนมาใช้เป็นชีวภาพ
ฮะ อ่าฮะ
แต่พอหันกลับมาใช้
อืม
ชีวภาพเชิงเดี่ยวเลยเนี่ยผลผลิตมันไม่ได้เพราะว่าเรายังต้องมีค่าครองชีพ
ฮะ
อืม
เอาเราต้องการเงิน
อืม
เอามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
ก็คือมันจำเป็นต้องได้ปริมาณไม่ใช่ว่าทำแบบใครใครค้าค้าใครใครขายขายอย่างนั้นแต่มันก็ต้องคุ้มค่ากับการลงทุนของ
ใช่เราต้องเอาปริมาณด้วยค่ะ ใช่นั่นแหละค่ะ
อืม
อ่าใช่ค่ะ
เกษตรกร ฮะ
คือผมฟังดูแล้วนะ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทุกคนภูมิใจเรื่องของความรักความสามัคคีของพี่น้องชาวนานะฮะส่วน
อืม ฮะ
ใช่
ผลพลอยได้อื่นๆเรื่องสุขภาพเรื่องของวิชาการเรื่องอะไรเนี่ยเป็นผลพลอยได้เข้ามานะ
ฮะ
อยากจะถามเอาคุณอาทองเหมาะก่อนแล้วกันนะว่าถ้าระหว่างศูนย์ข้าวกับศูนย์ข้าวด้วยกันเนี่ยเรามีการเชื่อมประสานหรือมีการแลกเปลี่ยนหรือมีการช่วยเหลือกันอย่างไรบ้างยกตัวอย่างเอาง่ายๆนะอนาคตหรืออดีตที่ผ่านมาก็ได้นะว่าอาจจะเป็นศูนย์ข้าวของพี่ทองเหมาะกับพี่เบญจมาศหรือศูนย์อื่นๆเนี่ยนะ
ครับผมครับ ครับ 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 ครับ
เรามีการเชื่อมประสานกันอย่าง
คือถ้าก็หนึ่งปี
ครับ
หนึ่งปีเราก็จะมีการประชุมใหญ่กันที่กรุงเทพ
อืม
นะครับณศูนย์ข้าวใน
หมายถึงว่าทั้งประเทศเลยใช่ไหมอืม
วันข้าวครับทั้งประเทศ
ประเทศ
วันข้าวและชาวนาแห่งชาติไปรวมกันที่นั่นใครมีปัญหาอะไรใครมีจุดดีจุดเด่นจุดด้อยอะไรก็เราก็มาคุยกันแลกเปลี่ยนทัศนคติแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้กัน
ครับ ครับ อืม อืม มีการไปศึกษาดูงานกันบ้างไหม
บาง ครับ ก็มี
อืม
นะครับอย่างผมกับพี่ทรงพลที่กลับไปแล้วเนี่ยนะครับ
ครับครับ
คนนี้แหละครับนะเขาก็อย่างพี่ทรงพลเนี่ยเขาก็มีอะไรแปลกๆทำได้จริงหรือไม่ได้จริงเราก็สงสัยอยู่
อืม
ฮะ
เราก็อยากไปดูเอาไปดูแล้วเราเห็นว่าโอ้อย่างนี้
ฮะ
ทำได้
ทำได้
อืม
ฮะ
เราไปปรับใช้ไหมหรือเรายังไม่จำเป็นที่จะต้องปรับใช้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เอามาประยุกต์ใช้กัน
ฮะ
ค
อืมื
อมันเกิดส่วนดีเมื่อก่อนเราไม่เคยรู้
ครับ
ว่าที่โน่นมีอะไรที่นี่มีอะไรแต่พอเรามีศูนย์ข้าวชุมชนเราได้รู้จักกับคน76
ฮะ
77จังหวัด
อืม
มันเป็นตัวแทนขึ้นมานะคะ
คือแต่ละพื้นที่มันก็ไม่เหมือน
ครับและ
ใช่
กันใช่ไหม
ครับแต่ละที่ไม่เหมือนกันทั้ง
นั่นแหละ
อืม
ภาคใต้ภาคเหนือภาคกลาง
อ่า
ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน
ใช่
ครับ
ได้องค์ความรู้แปลก
แต่ณวันนี้อยากถามนิดนึงว่านอกเหนือจากการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้แล้วการได้รับรู้อะไรที่มาเพิ่มเติมมากขึ้น
ครับ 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 ครับผม
วันนี้อะไรที่ในส่วนใหญ่ของศูนย์ข้าวชุมชนในฐานะที่เราเป็นศูนย์ข้าวชุมชนทั้งประเทศเนี่ย
ครับ
ที่พูดคุยกันวันนี้เนี่ย
ครับ
อยากได้จากภาครัฐที่จะให้สนับสนุนมาในส่วนของศูนย์ข้าวชุมชนให้มากกว่านี้
อืม ครับ
หรือดีกว่านี้หรือยังแย่อยู่อะไรเงี้ย
คือภาครัฐเนี่ยนะครับนะที่จริงแล้วผมก็คิดว่าน่าจะดีแล้ว
ฮะ
นะที่มีกรมการข้าว
อืม
ก็เหมือนว่ามีกรมตรงๆเลยกรมตรงๆเลย
ฮะ
นะครับ <laughs> คือไม่ต้องเฉละไม่ต้องเฉยแล้วว่า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นี่มันก็เกษตรทั้งทั่วๆไปแต่เรามีกรมการข้าวเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องที่พิเศษ
ฮะ ฮะ
กรมการข้าวไม่ได้ดูแลเรื่องโรคแมลงไม่ได้ซื้อข้าวไม่ได้อะไรเองเลยไปทำหน้าที่อะไรไม่รู้
ครับ ฮะ
วิจัยเมล็ดพันธุ์แล้วก็อะไรล่ะเอาไปจดลิขสิทธิ์
ฮะ
อะไรประเภทนั้น
ฮะ
คือไม่ลงตรงมาหาเกษตรกรว่า
อืม
คุณมีหน้าที่คือกรมการข้าวเนี่ยคุณมีอะไรจะแนะนำไหมแต่ละคราวแต่ละครั้งเนี่ยเรามีศูนย์ข้าวชุมชนรองรับอยู่แล้วแล้วเป็นเครื่องไม้เครื่องมือของกรมการข้าวอยู่แล้ว
ฮะ ฮะ ฮะ
ครับ
อยากให้ท่านลงมาคุยกับเราบ้าง
อืม
อือ
แต่ปีปีหนึ่งเราไม่เคยเห็นพวกท่านเลย
ฮะ
อืมแล้วทางพี่ไปมานะ
อะไรอย่างเงี้ย
ๆค่ะก็คือทางกรมการเกษตรเนี่ยคือส่งเสริมให้พวกเราเป็นศูนย์ข้าว
อ่าอ่าอ่า
ครับ
ส่งเสริมให้พวกเรารวมกลุ่ม
อ่าอ่า
ฮะ
แต่ถามปีหนึ่งคือนักวิชาการเกษตรเนี่ยคือพวกเรารวม
ฮะ
อ่า
กลุ่มกันง่ายอยู่แล้ว
เรารวมกันแล้วเรา
อ่า
เรารวมกันอยู่แล้วค่ะ
แน่นแล้ว อ่า
ครับครับ
คือขอให้พวกท่านเนี่ยลงมาหาพวกเราปีละหนก็ยังดีค่ะ
อ่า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  ครับ
อืม
มารับรู้บ้างใช่
แล้วก็
อ่า
ไหมว่าเราต้องการอะไรเราอยากได้อะไร
ใช่เพราะว่าในหนึ่งปีเนี่ยเราประสบปัญหาไม่เหมือนกัน
คือเราจะเห็นแต่หน่วยงานอื่น
อืม
เราเห็นแต่หน่วยงานอื่นอย่างหน่วยงาน กรมส่งเสริม
อืม
แล้วก็ เกษตรตำบลเกษตรอำเภอเขาก็อยู่คนละกรมคนละแต่เราอยากจะเห็นว่ากรมการข้าวที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเราโดยตรงเนี่ย
อ่า ครับ
ฮะ
ลงมาให้คำแนะนำเราบ้างเวลาเรามีทุกข์
ฮะ
หรือว่าเรามี
ใช่ใช่
สุขเนี่ยเราก็อยากจะเล่าสู่กันฟัง
ฮะ
อืม
ค่ะ
สุดท้ายพี่เบญจมาศอยากให้พี่เบญจมาศฝากอะไรถึงพี่น้อง
<laughs>
ศูนย์ข้าวชุมชน
ชาวศูนย์ข้าวชุมชนเอาของ
ครับ
ค่ะ
อ่างทองกันแล้วกันนะ
ของอ่างทองนะคะก็คือยังเน้นเรื่องการรวมกลุ่มอยู่ดีนะคะ
ครับ
อืมอืม
ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีการรวมกลุ่มเนี่ยเสียงเราจะดัง
อืม
พอเสียงเราดังเนี่ยเรามีอำนาจในการต่อรองเพราะฉะนั้น อาชีพของเราเกษตรกรมีศักดิ์ศรี
ครับ
เพราะฉะนั้นศักดิ์ศรีของเราเราต้องทำด้วยตัวของเราเองถ้าเราไม่ทำศักดิ์ศรีเราก็จะไม่มี
ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือขอให้เรารักกันให้
กลุ่มรักกัน
อืมอืมอืม
มากๆรวมกลุ่มกันให้ได้และเราก็มาแชร์กันนะฮะระหว่างแต่ละจังหวัดนะ
ครับ
ฮะ
ครับ
นั่นแหละแล้วเราจะได้ความรู้ที่เยอะขึ้นมามากกว่านี้อีกค่ะ
อืมได้ ครับพี่ทองหมอเอาให้พี่ทองหมอฝากหน่อยครับ
โอ้โห จับใจจริงๆ
อ่า ฝากถึงใน
ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรกลุ่มข้าวชุมชน
ครับ ครับพี่น้องเกษตรกรศูนย์ข้าวชุมชนแล้วก็ เป็นสมาชิกด้วย
ฮะ
นะครับที่เป็นสมาชิกที่เป็นเกษตรกรเนี่ยอย่าถือดีอย่าอวดดี
อือฮึ อือฮึ
ครับ
นะครับเรารวมกลุ่มกันเนี่ยนะครับ เรามีสิทธิ์ที่เราจะ ได้สิ่งดีๆจากที่เรารวมกลุ่มกันเนี่ยหลายเรื่อง
ฮะ
ไม่ใช่ว่าเราอยู่ตัวคนเดียวแล้วกูจะใช้อะไรกูจะทำอะไรทำไปคนเดียว
ฮะ
อย่างนั้นมันผมว่าอยากจะให้เกษตรกรหันกลับมาดู มารวมกันมาคิดกันใหม่
ฮะ
ครับ
เราจะได้สู้เราได้ก้าวเข้าสู่AC
ร่วมกัน
ร่วมกันอย่าง
AC
ภาคภูมิใจว่า เราเป็นเกษตรไม่ใช่ว่าจะต้องรอให้พ่อค้ามาช่วยให้รัฐบาลมาช่วยตลอดเวลา
ครับ
เราควรที่จะเอาความรู้ ที่เรามีกันเนี่ย ภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยมาแลกเปลี่ยนกันมันไม่ใช่ว่าอยู่ไม่ได้ไม่ใช่ครองตนไม่ได้ครองตนได้แน่นอน
ครับ
ครับโอ้โหนี่นะครับคุณต้นนะท่านผู้ชมครับที่อยู่ทางบ้านได้ความรู้มากมายนะครับจากประธานศูนย์ข้าวชุมชนทั้งสองท่านนะครับก็คือท่านทองเหมาะภูคังนะครับประธานข้าวศูนย์ชุมชนจังหวัดสุพรรณบุรี
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็คุณเบญจมาศทองพูนนะครับประธานศูนย์ข้าวชุมชนจังหวัดอ่างทองนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณ
ครับ โอ้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่าน
ครับครับ
มากนะครับ
นะ
ครับครับครับ
นะฮะ
สำหรับวันนี้ครับท่านผู้ชมเวลาหมดนะเราทั้ง4ท่านคงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ